เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ประกาศความพร้อมในการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ตามแนวทางสากลขององค์การสหประชาชาติ ว่าด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ เมืองพัทยาในวันนี้จะพร้อมเดินหน้าการพัฒนาไปสู่ความเป็นเมืองอารยสถาปัตย์และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทุกคนขนาดไหนต้องไปคุยกับนายกเมืองพัทยาคนใหม่หมาดๆนายกเบียร์ปรเมศงามพิเชษครับ สวัสดีครับนายกครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้นี่ฮะนายกเบียร์ก็มารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนี้ยังไม่ถึงเดือนดีเนี่ยวันนี้ฮะ
ก็เข้ามาในศาลาว่าการคือวันที่ 20 ครับ
นี่ครับแล้วก็นี่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำเมืองยุคใหม่ก็ต้องมีการถ่ายทอดไลฟ์สดตลอดนะ
ใช่ใช่เรา
นายกเบียร์ก็มีเพจยังไงฮะ
เพจปรเมศเบียร์งามพิเชษก็จะไลฟ์สดในการทำงานของเราช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาจริงเราก็ทำมานานแล้วตั้งแต่เราเป็นสสเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีแต่ว่าก่อนหน้านี้จะลงแต่เป็นภาพแต่พอมาเป็นนายกเมืองพัทยาเนี่ยตอนนี้ต้องเป็น Facebook Live แล้วเพราะว่าคนเขาอยากจะรู้ว่าเราไปทำงานอะไรยังไงบ้างที่ได้เห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวมากกว่าการลงแต่ภาพอย่างเดียว
ก็ถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการฟื้นฟู
ครับ
เศรษฐกิจการท่องเที่ยวฟื้นฟูประเทศแล้วก็ฟื้นฟูเมืองพัทยาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเจอโควิดไปประมาณ2ปีกว่า เมืองพัทยาเนี่ยก็เงียบเหงาไปเลย เพราะว่าเราพึ่งพาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นหลัก
ก็เหมือนกับเมืองทั่วโลกนะฮะ อ๋อครับตอนนี้เป็นไงสถานการณ์พัทยา
ตอนนี้ดีขึ้นมาก ดีขึ้นมากมากเลยตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคมเนี่ยตั้งแต่มีสัญญาณของโควิดที่คลี่คลายมีนโยบายของรัฐบาลที่ยกเลิกเรื่องระบบ Thailand Pass ส่งสัญญาณว่าสามารถถอดหน้ากากโดยสมัครใจได้เนี่ยก็เหมือนเป็นลักษณะของความผ่อนคลายที่นักท่องเที่ยวเริ่มมาเดินทาง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครติดตามไลฟ์ผมเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราเพิ่งจัดพัทยามาราธอนผู้สมัครจริงๆประมาณ 8,500 คนแต่คิดว่าผู้ติดตามมาอีกก็น่าจะคูณ2ก็เกือบ 20,000 คน
โอ้โหแล้วฮะ
นะครับที่มาอยู่ในพัทยา
โอ้นี่ถือว่าอีเวนต์ใหญ่ๆเริ่มมาแล้วนะ
มีแล้วครับมีแล้วครับแล้วก็ตลอดเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับก็จะมีพัทยา Music Festival ทุกอาทิตย์ใช่ก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆครับ
เนี่ย พัทยาเนี่ยนะครับด้านหนึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเมืองต้นแบบในการส่งเสริมขับเคลื่อนเรื่องอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design แล้วก็เป็นเมือง Tourism for All ตอนนี้เนี่ยนโยบายของนายกเบียร์ที่ว่าจะช่วยส่งเสริมต่อยอดขยายผลเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
คือเราจริงๆเราก็มาสานต่อนโยบายเพราะจริงๆก็ทำมาตั้งแต่สมัยท่านอิทธิพลคุณปลื้มอยู่แล้วเรื่อง Universal Design ซึ่งตอนนี้ก็เป็น Friendly Design แล้วเพราะงั้นเนี่ยเรื่องทางเท้าทางอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะปรับปรุงเพิ่มเติมให้มีทางลาดให้มากขึ้นนะครับจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเพราะต้องค่อยๆปรับนะครับเพื่อให้ ให้สามารถอำนวยความสะดวกกับผู้ใช้วีลแชร์ได้นะครับคือเราเนี่ยเรามองตัวเองเราจะเป็น medical hub อยู่แล้วของ EEC ที่จะเกิดขึ้นที่นี่เราจะเป็น MICE City ซึ่งเราได้ร่วมงานกับทางสสปน.อย่างเข้มข้นเลยก็ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดที่เราจะเพิ่มเติมในเรื่องของตลาดเกี่ยวข้องกับเรื่อง MICE ก็คือตลาด Meeting นะครับตลาด Intensive แล้วก็ตลาดตัว Convention ตลาด Exhibition เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้พัทยาเนี่ยได้ตลาดที่หลากหลายนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ wellness ด้วยเราก็มีความพร้อมทางด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเพิ่มเติมทุกอย่างมันก็จะสอดคล้องกับผู้สูงวัยผู้สูงอายุผู้พิการมันก็ไปด้วยกันได้หมด
ไปศาลาว่าการเมืองพัทยาคราวนี้ท่านนายกเมืองพัทยาก็ได้พากฤษณะทัวร์ยกล้อเยี่ยมชมวอลลุ่มพร้อมทักทายคณะผู้บริหารเมืองพัทยาทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นใหม่ด้วยครับ
อันนี้เวลาจะออกมายื่นเรื่องถึงนายกก็มาผ่านนี่ก่อนนะด่านแรกด้านหน้าวันๆนึงก็เยอะนะเรื่องเยอะนะส่วนใหญ่เป็นปัญหามั้งนายกต้องมาให้นายกแก้น่ะใช่ไหม
ใช่ ก็หลายเรื่องทุกเรื่องแหละมีทุกเรื่องเลยครับ
ทุกเรื่องอ่ะใช่ไหม
ทุกเรื่องเรามีทั้งหมด10 15ส่วนงานแล้วเราก็จะแบ่งเรามีรองนายก4ท่านก็ท่านหนึ่งก็จะดูเรื่องท่องเที่ยวดูเรื่องสาธารณสุขดูเรื่องสำนักช่างสุขาดูเยอะแยะไปหมดครับผมก็ดูยุทธศาสตร์ นี่ท่านรองนายกวุฒิศักดิ์ท่านหัวหน้าสำนักปลัดท่านที่ปรึกษานี่ก็อยู่มานานท่านตอนนี้ดูเรื่องพัฒนาสังคมแล้วครับ
รองเนี่ย สวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ ฝ่ายสังคมเลยเหรอ แล้วโอ้โหไงฝากท่านรองด้วยนะครับตอนนี้กำลังเรียนท่านนายกว่าให้ทำพัทยาอะไรเป็นเมืองเอกของโลกเรื่องนี้เลยโปรโมทเรื่องเนี่ย
เขา เมื่อเช้า
Friendly Design
เชิญรองนายกเรามีรองนายกอีกของเรามีวัยรุ่น2คน
อะไรยังไง อ้าว รุ่นใหม่ๆ
เขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่มาพร้อมคนรุ่นใหญ่
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวมีรุ่นใหม่
สวัสดีครับท่านรองครับ
นี่ท่านรองมาโนดท่านรองมาโนดก็
อ๋อ
ดูแลช่างสุขา
สวัสดีครับ
นี่ดูแลเรื่องการท่องเที่ยว
อ๋อนี่มีรองสาวด้วยเหรอฮะโอ้
รองสาวด้วยนี่
โหนี่ full team ไหมนี่ dream team dream team
เราเป็นทีมของทีมเรารักพัทยาอยู่แล้วซึ่งมีท่าน
อ๋อ
สนธยาเป็นประธานยุทธศาสตร์อยู่แล้วตอนเราดำเนินการเราก็ช่วยกันดูนะครับที่ใครจะมามีความพร้อมในการมาเป็นฝ่ายบริหารฝ่ายสมาชิกกันนะครับ
อ๋อ
และท้ายสุดท้าย นายกเมืองพัทยาก็ได้ฝากย้ำถึงเป้าหมายในการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ให้เมืองพัทยาเป็นเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวสำหรับคนทั้งมวลครับ
เมืองพัทยาเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเย้